สวัสดีครับเพื่อนๆ Q LIKE ครับผม วันนี้อยู่ที่ถนนราชดำเนินกลางนะครับ ผมมาที่โครงการปรับปรุงป้อมมหากาฬและกำแพงเมืองเก่าครับ โครงการนี้ก็จะอยู่ตรงข้ามกับลานพลับพลามหาเจษฎาบดินทร์นะครับ เชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆท่านก็ยังไม่เคยเข้ามาด้านในนะ ยังไงเดี๋ยวตามมาชมพร้อมๆกันเลยครับผม ตอนนี้ผมอยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับ เป็นฝั่งของลานพลับพลามหาเจษฎาบดินทร์นะ ด้านหน้าก็คือทางเข้าไปที่สวนสาธารณะ ป้อมมหากาฬด้านในครับ ส่วนทางด้านซ้ายก็เป็นตัวป้อมนะ จะอยู่ตรงกับสะพานผ่านฟ้าลีลาศเลยครับ ที่เพื่อนๆสังเกตก็จะสังเกตเห็นนะ จะเห็นภูเขาทองอยู่ไกลๆนู่นเลยครับ บริเวณกำแพงก็จะมีเป็นการเหมือนทาสีนะ ด้านบน เพราะแต่ก่อนผมจำได้ว่าเป็นสีขาวล้วนๆเลยครับ ก็มีการเอานั่งร้านแล้วก็เอาผ้ามาขึงไว้นะ นี่คือฝั่งลานพลับพลามหาเจษฎาครับ สวยนะ ต้นไม้ลงครบแล้ว ผมทำคลิปไว้แล้ว เดี๋ยวไว้ลงวันหลัง สำหรับโครงการนี้นะครับ ก็ใช้งบประมาณในการปรับปรุงนะ อยู่ที่ 68,611,400 อีก 1 บาทครับ ระยะเวลาในการก่อสร้างนะ 1,373 วันครับ เริ่มตั้งแต่ 23 กุมภาปี 62 เลยนะ และก็จะสิ้นสุดสัญญานะครับ ในวันที่ 26 พฤศจิกาครับ ปีนี้เลยนะ บริษัทผู้ที่ดำเนินการก็คือบริษัททีโอไบจำกัดครับ ด้านนี้ก็คือถนนราชดำเนินกลางนะครับ ส่วนด้านที่เป็นกำแพงยาวๆตลอดแนว อันนั้นก็คืออยู่บนถนนมหาชัยครับ ด้านหน้าที่เป็นสะพานนะครับ ก็จะมีท่าเรืออยู่ด้านข้างนะ ก็คือท่าเรือผ่านฟ้าลีลาศครับ สามารถเดินทางไปที่ประตูน้ำก็ได้นะ ไปได้เลยครับ ขึ้นตรงนี้เลย วันที่ผมมาก็ไม่เจอคนงานนะครับ ไม่เห็นเลย จะเห็นก็แต่เจ้าหน้าที่ที่ดูแลต้นไม้ด้านในครับ เจ้าหน้าที่ที่จัดสวนอยู่ด้านใน ที่เพื่อนๆมองเห็นอยู่ด้านหน้าก็คือวัดราชนัดดาครับ สำหรับป้อมมหากาฬนะครับ ก็คือจะเป็นกำแพงเมืองในอดีตครับ ถูกสร้างขึ้นตั้งแต่สมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชแล้วครับ ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 1 นะ ในปีพ.ศ. 2326 ครับ เป็น1ใน 14 ป้อมนะ ที่โปรดเกล้าให้สร้างขึ้นมาเพื่อป้องกันรักษาเขตพระนครครับ นี่คือบรรยากาศด้านในครับ สวยมากเลยนะครับเพื่อนๆ ผมชอบอะไรอยู่แล้วที่สีเขียวๆอย่างเงี้ยมันดูสบายตาดีอะแล้วก็ สงบสงบดีนะ ดูเงียบสงบดี แต่ก่อนผมก็ผ่านบ่อยนะครับ แต่ผมไม่รู้ว่าในนี้จะเป็นสวนสาธารณะนะ เพราะก่อนอันนี้ผมเคยมาซื้อพลุแถวนี้เหมือนกันจำได้อยู่ครับ เจ้าหน้าที่ด้านหน้าก็กำลังตัดแต่งกิ่งไม้อยู่เลยครับ ในส่วนของลักษณะของป้อมนี้นะครับ จะมีรูปเป็นแปดเหลี่ยมนะ มีกำแพงล้อมรอบ2ชั้นครับ เป็นป้อมประจำพระนครฝั่งตะวันออกนะ ปัจจุบันป้อมมหากาฬครับ เป็นหนึ่งใน2ป้อมนะที่ยังเหลืออยู่ในกทมครับ ซึ่งอีกป้อมหนึ่งก็คือป้อมพระสุเมรุนะครับ อันนั้นก็ยังอยู่นะ อยู่ที่ถนนพระอาทิตย์ครับตรงทางโค้งนั่นเลย ด้านหน้าเป็นกำแพงป้อมครับ พอเดินเข้ามาด้านตรงกลางก็เป็นสวนสาธารณะ พอเดินมาสุดทางก็เป็นคลองรอบกรุงครับ ซึ่งคลองนี้ก็ถ้าเรามองไปทางขวานะ ก็จะตรงมาที่สะพานดำรงสถิตได้ครับ ไปที่คลององอ่างก็ได้นะ ส่วนถ้าเราไปทางซ้ายก็จะไปทาง ประตูน้ำก็ได้ครับ ไปทางคลองแสนแสบนู่นเลยก็ได้ สวยนะ ผมว่าเขาใช้เนื้อที่ตรงนี้ได้เหมาะสมดีนะครับ เป็นสวนสาธารณะอยู่ตรงกลาง แล้วก็มีคลองอยู่ด้านซ้าย มีกำแพงป้อมอยู่ด้านขวา มีบันไดให้ขึ้นไปถ่ายรูปด้านบนด้วย คล้ายๆกับพวกคาเฟ่เลยนะครับ สายถ่ายรูปก็ ห้ามพลาดเลยนะครับ ซึ่งสวนสาธารณะป้อมมหากาฬนะครับ ก็มีเนื้อที่อยู่ทั้งหมด4ไร่นะ ไม่ได้ใหญ่มากครับ ขนาดก็ถือว่าเล็กๆเล็กๆแต่สวยครับ เล็กๆแต่สวย ไม่ได้มีขนาดแบบสวนลุมแบบสวนเบญจกิติ อันนั้นจะใหญ่ใหญ่กว่าเยอะครับ อันนี้จะเล็กๆ ซึ่งทางกรุงเทพมหานครนะครับ แล้วก็กรมศิลปากรนะ ก็ได้บูรณะซ่อมแซมนะครับ ตั้งแต่ปี 2525 ครับ แล้วก็ได้มีการบูรณะเรื่อยๆเลยครับ มาจนถึง แบบที่เราเห็นในปัจจุบันเนี่ยครับ ซึ่งคลิปหน้าจะเป็นที่ไหนเป็นโครงการอะไร เพื่อนๆรอชมกันเลยนะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ Q LIKE สาระความรู้ความก้าวหน้าของประเทศไทย สวัสดีครับ